สวัสดีค่ะ นิกกี้ Cooking My Way Channel ค่ะ นี่นิกก็จะพามาทำข้าวต้มค่ะ ข้าวต้มง่ายๆสูตรนิกนะคะ ก็คือตั้งน้ำเลยค่ะ แล้วเรามีข้าวสวยอยู่นะคะ เราก็ใช้ข้าวสวยเลยค่ะ น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วเอาข้าวสวยลงไปค่ะ สูตรนี้เราจะได้คล้ายๆกับข้าวต้มเครื่องนะคะ ข้าวก็จะไม่เละมากค่ะ ลดเวลาการต้มข้าวต้มนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้หุงข้าวไว้ก็คือใช้ข้าวนะคะ ซาวน้ำล้างน้ำแล้วก็มาต้มคนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าข้าวจะแตกเม็ดนะคะ อันนี้ก็จะเติมเกลือลงนิดนึงค่ะ อันนี้พอค่ะอย่าเยอะนะคะ เดี๋ยวเค็ม พอเขาเดือดมาได้สักพักนึงก็ปิดแก๊สเลยค่ะ ปิดไปเลย แล้วก็จะได้ข้าวต้มแล้วนะคะ แบบพอดีค่ะ ไม่เละมาก แต่ถ้าชอบเละก็ต้มนานไปอีกค่ะ ต้มเพิ่มเวลาไปอีกนะคะ แค่นี้เองค่ะ วันนี้นิกจะพามาทำไก่ผัดขิงค่ะ สูตรขิงทอดนะคะ เป็นสูตรของที่บ้านเลยค่ะ ชอบทานกับข้าวต้มนะคะ ว่าจะทานทำทานกับข้าวต้มนะคะ อันนี้เป็นขิงที่นิกหั่นซอยไว้แล้วนะคะ คือถ้าเพื่อนๆมีขิงอ่อนนะคะ ก็คือใช้ขิงอ่อนค่ะ จะดีมากค่ะ แต่ที่นี่หาขิงอ่อนยากนะคะ ก็จะไม่ค่อยแก่นะคะ คือจะไม่แก่ ไม่ใช่ว่าขิงแก่มาก แต่คือไม่ใช่ว่าขิงก็อ่อนเลยนะคะ แต่ก็คือจะมาหั่นเองค่ะ ทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ ตั้งกระทะเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะทอดขิงก่อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ จริงๆทอดขิงใส่น้ำมันเยอะหน่อยก็ดีค่ะ แต่นี้ก็จะใส่ไม่เยอะมากนะคะ ก็จะใส่ประมาณนี้พอ เพื่อที่เวลาเอาออกนะคะ จะได้ไม่ยากด้วยค่ะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆทำในปริมาณเยอะนะคะ ก็คือแนะนำให้ใช้น้ำมันเยอะกว่านี้นะคะ แล้วก็ทอดขิงทีเดียว แล้วก็เสด็จน้ำมันแยกไว้ค่ะ ต่างหากค่ะ เดี๋ยวเรารอน้ำมันร้อนแล้วค่อยมาใส่ขิงค่ะ ค่ะ น้ำมันร้อนจัดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ขิงลงไปเลยค่ะ นี่จะใส่หมดเลยนะคะ เราจะทอดจนขิงออกเหลืองหน่อยๆนะคะ ค่ะ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ นี่ก็จะพอแล้วนะคะ คือเราจะไม่ได้ทอดให้กรอบเลยนะคะ แค่เขาเริ่มเหลืองค่ะ เดี๋ยวนี้จะไปสะเด็ดเอาน้ำมันออกก่อนนะคะ ให้เหลือแต่ตัวขิงทอดแห้งๆนะคะ ค่ะ จะเห็นว่าขิงเหลืองสวยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ กระเทียมสับค่ะ แล้วก็เนื้อไก่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเรามาปรุงกันค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ นิดหน่อยค่ะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ คลุกเลยค่ะ จริงๆไก่ผัดขิงสูตรนี้ก็จะออกแห้งๆนะคะ ไว้ทานกับข้าวต้มร้อนๆค่ะ แล้วก็รวนไก่ให้สุกเลยค่ะ แต่นี้จะเติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะ นิดเดียวนะคะ เพื่อที่เราจะได้รวนไก่ให้สุกเร็วขึ้นแล้วก็ไม่แห้งจนเกินไปนะคะ ไก่น่าจะได้แล้วนะคะ น้ำที่เราเติมลงไปก็จะแห้งงวดเห็นไหมคะ นี่ก็จะใส่พริกไทยเพิ่มความหอมหน่อยค่ะ ไทยป่นค่ะ ก็จะใส่พริกไทยดำด้วยนะคะ ค่ะ และนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟพร้อมกับข้าวต้มเลยค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ ไก่ผัดขิงกับข้าวต้มร้อนๆนะคะ เรามาลองชิมกันค่ะ อืม อร่อยค่ะ ส่วนคลิปนี้นี่ก็จะขอลาไปก่อนนะคะ ขอทานข้าวต้มก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นิกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ